ห้าช่องลมเนี่ยรับเขาบอกว่า ลมเนี่ยสามารถเข้าได้นะครับมากกว่าหมวกปกติถึง ห้า เท่านะครับ ตัวนี้เป็นการออกแบบของทางโนแลนที่เขาบอกว่าใช้เวลาศึกษามามากกว่าหลายปีนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็มารีวิวนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ ช่วงนี้จริงๆมีหมวกใหม่เข้ามาหลายหลายรุ่นและก็หลายหลายแบรนด์เลยนะครับ ก็ผมพยายาม ทำรีวิวแล้วก็หยิบยกตัวที่มันแปลกๆใหม่ๆ แล้วอยากจะเอามาให้ฟังนะครับ ตอนนี้มีตัวใหม่เข้ามานะครับ เหมือนเดิมนะครับ รอบที่แล้วเราพูดถึง Shoei J Cruise ทู เป็นเรื่องของ Urban เรื่องของการใช้งานในเมืองเป็นหมวกสไตล์ Open Face นะครับ ตอนนี้ทางฝั่งอันนั้นเป็นฝั่งทางเอเชีย ทางฝั่งอิตาลีนะครับยุโรปนะครับก็มีหมวกใหม่ออกมานะครับ ซึ่งจะเป็นสไตล์ Open Face เหมือนกัน แต่ว่ามันจะคนละสไตล์กับทาง J Cruise ทู นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นประเภทแบบว่าใช้งานในเมืองเป็นหลักเลย อันนี้นี่คือในเมืองจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้ออกทงออกทริปเลยนะครับสำหรับเขาเรียกเขาเรียกหมวกรุ่นนี้ว่า Urban Hybrid Mobility อะไรประมาณนี้คร่าวๆ Urban ก็คือใช้งานในเมืองนะครับอ่า Hybrid ก็คืออาจจะมีการปรับแต่งอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย มีการปรับปรับทรงปรับอะไรเงี้ย แล้วก็ Mobility ก็คือคือเป็นเรื่องของคล้ายๆกับ Mobile Phone ก็คือสามารถอ่ะหิ้วหิ้วไปไหนมาไหนได้สะดวก เพราะว่าขนาดของมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็น้ำหนักเบานะครับผม ตอนนั้นก็คือหมวกรุ่นนะครับ หมวกยี่ห้อ Nolan นะครับ Nolan นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่อง อ่า Nolan กล่องสีแดงนี่นะครับผมอ่าซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยังไม่ได้เปิดตัวในหลายประเทศนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็จะมีที่อิตาลีที่เดียวนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์โนแลนเป็นแบรนด์อิตาลีนะครับ แล้วก็มีที่ประเทศไทยเนี่ยผมพยายามดูต่างๆ และยังไม่เห็นก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกนะครับ ในแถบเอเชียเนี่ยที่มีหมวกตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็มาอยู่ที่ร้านเราแล้วด้วยนะครับผมก็ตัวนี้ขอพบกับตัว Nolan นะครับ เอ็น สามสิบสี่ ที นะครับ ก็ต้องเขียนนี้ครับ มันจะเป็น เอ็น สามสิบ สี่ ที นะครับ ตัวนี้เป็นตัว basic เริ่มต้นของมันก็คือเป็นรหัสนี้ก่อน ตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็นไฮบริดจริงๆ แล้วมันมีตัวที่เป็นรหัสอื่นๆ เช่น สามสิบ สี่ ที พี นะครับ ตัว P ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนมีคางเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มี วี พี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเอามาให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่าที่ร้านเนี่ยที่เอาเข้ามาขายเนี่ยจะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับผม แต่ว่าถ้าสนใจตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ แล้วก็สามารถสั่งผ่านทางร้านได้นะครับ ก็มีเข้ามาไม่เยอะนะครับผม ตัวนี้ในมือของผมเดี๋ยวผมให้ดูสองสี อ่า ตัวนี้ หมวก เข้ามานะครับก็คือ สามสิบขีดสี่ สามสิบสี่ เรียกเลขสามสิบสี่แล้วกัน แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะเขียนว่า สามสิบขีดสี่ แล้วก็ T Thailand นะครับผมก็ผมเรียก เอ็น สามสิบสี่ ก่อนแล้วกันนะครับผมตัว เอ็น สามสิบสี่ เนี่ยเข้ามาสองลาย ก็คือลายที่เป็นลายตัวนี้คือลาย Blazer นะครับเป็นสี Tricolor Blazer Tricolor ตัวนี้สวยนะครับก็แนวกันดั้มนะแต่ว่าสีฟ้าจะออกแนวสว่างนิดนึงนะครับสวยงามดูอ่ะคิกขุนิดนึงอ่ะไม่ใช่ดูคิกขุเรียกว่าดูสดใสนะครับก็ดูสว่างสดใสมองเห็นได้ชัดยามค่ำคืนนะครับแล้วก็ตัวสีล้วนผมก็มีเข้ามานะครับตัวนี้เป็นตัวสีเทา slate grey นะครับก็คือเทาแลมโบนะครับหรือเทาออดี้อ่ะก็คือสีเทาจะออกเข้มนิดนึงนะครับมีความเรียบหรูดูดีนะครับสีคล้ายๆพวกเวสป้าที่เป็นสีเทาแบบนี้แล้วก็มีอีกหลายๆตัวเงี้ยก็สวยงามนะครับราคานะครับจะอยู่ที่ ถ้าเป็นสีนี้อยู่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เป็นสีล้วนเนี่ยอยู่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ก็ถามว่าแพงไหมก็เทียบกับตัวแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ในประเทศหรือแบรนด์แบรนด์พวกไต้หวันหรือสุดแล้วเนี่ยก็ถามว่าแพงกว่าแต่ถ้าเทียบกับทางฝั่งอิตาลีนะครับอย่างพวก เอ จี วี Orbit หรือเงี้ย เอ จี วี Orbit นี่อยู่ สี่พันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับตัวนี้ผมก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย ก็ถามว่าหนีกันไหมก็ไม่ไม่หนีกันมากแต่ว่างานของ Nolan เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวเราหยิบตัวนี้ขึ้นมาเป็นหลักก่อนละกันนะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นอย่างที่บอกนะครับคือขนาดเล็กนะครับเนี่ยเทียบกับผมเนี่ยขนาดค่อนข้างเล็กใส่ใน U-Box ในหลายๆรุ่นค่อนเขาเรียกอะไรคิดว่าใส่ได้นะครับผมแล้วก็ใส่กล่องก็ได้นะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ กรัมอ่านานๆเราจะเห็นหมวกที่มันต่ำกว่า หนึ่งพัน เนี่ยก็คือหนึ่งโลนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ กรัมบวกลบนะครับไซส์ M เปลือกหมวกเนี่ยมันมี shell อยู่แค่สอง shell นะครับก็คือเป็น เอส เอ็ม นะครับแล้วก็ แอล เอ็กซ์ แอล ตัว เอ็กซ์ แอล ในมือผมตัวนี้สีเทาเนี่ยนะ จะดูใหญ่กว่าหน่อยนึง ไม่มากนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน กรัมบวกลบเขาก็บวกบวกจากตัวนี้มาประมาณห้าสิบกรัมผมตีไปว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมบวกไปที่ไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล แล้วกันนะครับก็น้ำหนักจะอยู่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันห้าสิบ กรัมนะครับก็คือถือว่าเป็นหมวกที่เบามากนะครับผมอันนี้จุดเด่นจุดที่หนึ่งเลยนะครับเบานะครับ คล่องตัวเพราะว่าใบน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับสามารถหิ้วไปนู่นไปนี่ได้นะครับคนที่ใช้หมวกใบนี้นะครับก็คือเป็นคนที่ใช้หมวกรถเล็กนะครับก็คือใช้งานในเมืองก็คือเขาบอกเป็น urban commuter นะครับก็คือ จากบ้านไปที่ทำงานจากที่ทำงานไปนู่นไปนี่ก็คือไม่ได้ออกทางไกลเลยนะครับก็คือใช้หมวกใบนี้นะครับจุดเด่นของหมวกใบนี้นะครับอยู่ที่การระบายอากาศเขาบอกว่าเป็น extremely ventilation นะครับก็คือช่องลมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แถบข้างหน้าทั้งหมดนะครับห้าช่องลมเนี่ยรับเขาบอกว่า ลมเนี่ยสามารถเข้าได้นะครับมากกว่าหมวกปกติถึงห้าเท่านะครับตัวนี้เป็นการออกแบบของทางโนแลนที่เขาบอกว่าใช้เวลาศึกษามามากกว่าหลายปีนะครับแล้วก็ลมจะไปออกด้านหลังเห็นไหมช่องลมค่อนข้างเยอะเลย แล้วตรงนี้บอกเลยว่ามัน ทะลุอ่ะ ถ้าผมมองเนี่ยคือผมเห็นเห็นเห็นกล้องเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาไฟฉาย จากกล้องมือถือผมส่องให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมทะลุไปด้านหลังเลยอ่ะส่องด้านนี้ด้วยก็ได้ อ่าก็คือมันโฟลว์ลมค่อนข้างดีมากนะครับก็คือเหมาะสำหรับเมืองไทยที่เป็นเมืองร้อนเนี่ยก็คือเมืองร้อนเนี่ยก็คือเราใส่หมวกแล้วมันค่อนข้างอบตัวนี้ก็คือใส่แล้วช่องลมเนี่ยมันเข้ามาจากด้านหน้าประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องเนี่ยสี่ช่องที่เป็นแบบลมๆใหญ่ๆเนี่ยไปออกด้านหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็คือห้าช่องนะครับเข้าห้าออกห้าเลยระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเขาเคลมไว้ว่าแม้ความเร็วต่ำนะครับหมวกจะรู้สึกเหมือนมีลมเข้าตลอดเวลาอันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าขี่ในเมืองแล้วด้วยความที่ว่าเมืองไทยเป็นเป็นเมืองค่อนข้างร้อนนะตัวนี้นะครับ ก็เรื่องระบายอากาศนี่ค่อนข้างดีหลายคนมองว่าเอ๊ะมันเห็นทะลุต่างๆเนี่ยมันไม่ปลอดภัยไหมต้องบอกว่าหนึ่งคือวัสดุของตัวนี้ทำจากเลกซันโพลีคาร์บอเนตซึ่งเป็นเทคโนโลยีของวัสดุที่ทำในอากาศยานนะครับคือใช้ในการผลิตพวกกระสวยอวกาศหรืออะไรต่างๆครับมีความแข็งแรงมากถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูพวกคลิปเก่าๆพวก เอ็น หกสิบห้า เอ็น หกสิบหก นะครับที่ผมอธิบายเรื่องวัสดุนี้ของ Nolan ไว้นะครับซึ่งตัวช่องลมต่างๆเนี่ยก็ทำจากเล็กซันเหมือนกันนะครับและตัวนี้นะครับผ่าน อี ซี อี อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์หก เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลายคนก็รู้ว่า อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์หก ที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปแล้วก็คือตัวนี้เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงนะครับกระแทกหลายๆจุดแบบ random แล้วก็ไม่สามารถเลี่ยงความโกงได้ก็คือผลิตมาแล้วตัวนี้ test แล้วผ่านนะครับแล้วก็ตัวที่มันเป็นพวกมีโครงมีคางเนี่ยมันผ่าน P ทับ J ด้วยก็คือปลอดภัยถึงขั้นแบบเทียบเท่าหมวกเต็มใบเลยแต่ว่าตัวนี้ก็ได้ลักษณะแบบ Open Face อย่างเดียวนะครับผม ตัวชิวหน้าอ่าหลายคนสงสัยนะครับตัวชิวหน้ามันค่อนข้างอ่าเล็กนะครับก็คือไม่ไม่ได้ลงมาปิดถึงตรงคางเพราะว่าหนึ่งคือเขาต้องการ ให้มันค่อนข้าง compact แล้วก็ดีไซน์ให้มันเหมือนกับว่า mobility สามารถหิ้วได้มันจะดูไม่ใหญ่นะครับใส่มาแล้วก็ทรงมันจะค่อนข้าง modern fashionista นิดนึงใส่มาแล้วเหมือนกับพวก นักบินนะครับเหมือนพวกนักบินแบบ Maverick ในหนังนะครับที่แบบใส่แล้วเหมือนนักบินนะครับซึ่งตัวหลายคนบอกว่าแว่นมันค่อนข้างเล็กเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องลมเข้าตาไหมนะครับซึ่งอันเนี้ยทาง Nolan Thailand นะครับก็ให้น้องๆเนี่ยไป test มาแล้วนะครับ test กับรถสองคันนะครับคันหนึ่งเป็น Aprilia นะครับ เอส อาร์ จี ที สองร้อย นะครับขี่ที่ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใส่ปกติเลยไม่มีลมเข้ามาถึงลูกตาเลยซึ่งคนที่ไป test เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนแบบแพ้ลมมากนะครับก็คือตาจะค่อนข้างแห้งแต่นี้ก็คือใส่แล้วก็ไม่มีรู้สึกถึงลมเข้ามานะครับผมแล้วก็อีกคันนึงไปเป็น Aerox ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับก็ขี่ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันนะครับตัวนี้ มีลมเข้ามาเล็กน้อยนะครับก็รู้สึกได้มีลมเข้ามาเหมือนเหมือนเข้ามารู้สึกได้เขาบอกว่าก็แต่ไม่ได้มากถึงทำให้รู้สึกว่าแบบแสบตาหรือเคืองตา กดหมวกลงนิดนึงนะครับเหมือนเหมือนกดชิวลงนิดนึงเวลาขี่นะครับเวลาเราขี่ความเร็วแล้วก็หมอบนิดนึงหรืออะไรเงี้ยก็ช่วยได้เรื่องลมก็ไม่เข้านะครับตอนนี้ก็สบายใจหายห่วงนะครับผมก็ เอาพูดถึงจุดดีของมันแล้วกันถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ใช้หมวกเหมือน ในชีวิตประจำวันแล้วอยากได้หมวกเบาๆใส่สบายระบายอารมณ์ได้ค่อนข้างดีนะครับปัญหาเรื่องแว่นเรื่องอะไรนี่ก็สวยงามตัวนี้จริงๆแล้วชิวมันเป็นสีออก ฟ้านิดๆนะแต่ผมไม่ได้แกะนะครับฟ้านิดๆเหมือนเหมือนเป็นทินแบบ เหลือบฟ้านิดๆแต่ไม่ใช่เป็นชิวใสนะครับเป็นชิวใสแต่ไม่ใช่ขาวมีฟ้านิดๆนะครับผมก็ไปดูมาว่าสีฟ้านิดๆเนี่ยมันช่วยลดอาการล้าทางสายตาสำหรับคนที่ใช้งานในเมืองแล้วก็ไม่อยากเขาเรียกใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนตัวนี้เป็นชิวใสที่เป็นเหลือบฟ้านิดๆก็อันนี้ก็จะทำให้มีความเคลียร์นะครับถ้าใครอยากใช้งานก็ใส่แว่นกันแดดข้างในก็จะโอเคหลายคนถามว่ามีชิวดำขายไหมตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าจุดเด่นของเขาก็เป็นเรื่องของน้ำหนักเบาใบเล็กนะครับแล้วก็ใช้งานเหมือนได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นหลักอะไรเงี้ยเรื่องของการระบายลมเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับชิวหน้านะครับมันมีความกึกค่อนข้างสูงนะครับ หลายหมวกหลายใบเนี่ยพอเปิดชิวขึ้นไปตัวช่องลมไอ้เขาเรียกตัวตัวชิวหน้าเนี่ยมันจะไปบังช่องลมต่างๆอะไรเงี้ยตัวนี้สังเกตนะครับ พอเปิดขึ้นไปแล้วนะครับตัวช่องลมตัวนี้ยังรับอยู่ แล้วมันก็ยังมีตรงนี้ที่มันรับลมเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเปิดหรือจะปิดช่องลมมันสามารถโฟลลมได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วผมชอบ feeling เสียงของตัวชิวอ่ะ อ่าเห็นนะ หนึ่งนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปเลยล็อกนะครับมีมีระดับนี้หนึ่งระดับนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมีแค่นี้แต่ก็ลงก็คือลงเลยนะครับผมตัวนวมภายในตัวนี้เป็นแบบ Eco Friendly นะครับ Eco Friendly ก็คืออ่าพูดถึงสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็คืออ่ารักสิ่งแวดล้อมนะครับใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ เป็น Clima อะไรนะ สักอย่างหนึ่ง Clima Comfort ก็คือเรื่องของการระบายเหงื่อเนื่องจากหมวกมัน flow ดี flow ลมดีนะครับก็คือแล้วตัวผ้ามันก็แบบไม่ซับเขาเรียกไม่อมเหงื่อพอพอรับเหงื่อเข้ามาแล้วมันก็ระบายออกค่อนข้างเร็วทำให้นวมเนี่ยมันไม่อมความชงความชื้นแล้วก็ anti bacteria นะครับไม่มีกลิ่นมงกลิ่นเหม็นนะครับนวมภายในนะครับรองรับการติดตั้งบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าบลูทูธตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นการแปะนะครับเพราะว่าเพราะว่าขอบต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเป็นสัน เห็นไหมมันเป็นค่อนข้างเป็นหนีบถามว่าหนีบได้ไหมก็ มีลุ้นแต่ว่าตรงนี้มันมันเป็นสันเข้ามาผมคิดว่าน่าจะได้แปะมากกว่าเป็นแถวๆนี้นะครับหรือไม่ก็ตรงนี้ไปเลยนะครับตรงเนี้ย ซึ่งไม่ใช่ปัญหานะครับคิดว่าติดตั้งได้นะครับผมซึ่งตรงหูหูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคล้ายๆกับร่อง เป็นการเย็บเย็บนวมให้มันเป็นร่องไว้นะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหมเป็นรอถ้าเอานิ้วไปจิ้มตรงนี้ก็คือเป็นผ้าแบบ เขาเรียกผ้าอะไรนะจำจำชื่อไม่ได้ผ้าไลก้าอ่ะไลค่าที่แบบมันยืดหยุ่นเหมือนผ้าผ้ากีฬานะครับยืดหยุ่นนะครับเปิดนวมข้างในออกมามันก็จะเป็นร่องลงไปนิดนึงไม่ไม่ลึกมากนะครับแต่ว่าตัวนวมเนี่ยมันดันขึ้นมาหมดเลยแล้วตรงนี้เหมือนโล่งๆเนี่ยเอามือจับไปตรงนี้กดไม่ได้ใช่ไหมมีตรงนี้กดได้เป็นหลุมลงไปตัวนี้ผมคิดว่ามันก็คือทำมารองรับบลูทูธแหละเดี๋ยวผมลองแกะนวมให้ดูนะครับตัวนี้เขาออกแบบนวมมาค่อนข้างเป็นชิ้นเดียวทั้งทั้งหัวเนี่ยออกมาชิ้นเดียวจะสังเกตได้ว่า มันมันไม่ได้มีช่องรอยต่อเลยระหว่างตรงนี้เห็นไหม แนบไปหมดเลยนะครับปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็คือดึงดึงตรงนี้นะครับตัวนี้จะออกแบบคล้ายๆตัว เอ็น เก้าสิบสาม นะครับตัวยกคางก็คือคุณต้องถอดแป๊กนวมตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่งนิดหนึ่งตรงนี้มันจะมีคล้ายๆกับเหล็กห่วงตรงนี้ เอาไว้ห้อยกับรถได้นะครับในในคลิปของตัว advertising ของเขานะครับก็คือตรงเวสป้าข้างหน้ามันจะมีตะขอก็คือวางตรงนี้เอาไว้พักเวลาเราไปจอดซื้อก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับแต่ว่าถ้าจอดแล้วทิ้งไว้นานเราก็ เก็บใส่ U-box ให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมลองถอดนวมให้ดูนะครับก็คือตรงนี้ มันจะเป็นแป๊กแป๊กนวมนิดนึง เอาฝั่งไหนดี อ่า ตรงนี้ครับนิดเดียวเป็นหนึ่งแป๊กที่เป็นกระดุมนะครับที่เหลือเป็นการดึงลิ่มออกมานะครับ ก็ดึงเนี่ยดึงอย่างเงี้ยออกมาดึงปกติเลย เห็นไหม ค่อยๆดึงออกมา มันก็จะถอดนวมออกมาทั้งหมดเลยนะครับผมถอดได้ถึงตรงหัวตรงนี้เลยก็คือเป็นออกมาชิ้นเดียวเอาไปซักอะไรได้ปกติเลยนะครับเวลาใส่ก็แทงลิ่มเข้าไปมันจะมีช่องที่เป็นตัวรับตัวตัว ตัวตัวเนี้ย เรียกหมุดเหรอครับ อยู่ที่ตัวหมวกนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมหาก่อน อ่าก็เสียบเข้าไปปกติเลย อืม ถอดเหมือนจะยากนะครับแต่จริงๆผมก็ถอดได้แล้วแล้วก็แป๊กกลับไปเหมือนเดิม อ่าอย่างนี้อืมไม่มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวผมมาลองสวมใส่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสีเทาด้วยรอบๆหนึ่งโลกสีนี้สวยนะครับตัวสีล้วนเราก็จะมีสีดำเงาสีขาวแล้วก็สีเทาแลมเทาเทาออดี้เนี่ยเทาแลมโบเทาออดี้เนี่ยสวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมน้ำหนักค่อนข้างเบาใบใส่สบายเดี๋ยวเราลองใส่โม่งก่อน เพื่อความสบายใจนะครับ ในมือของผมใบนี้ไซส์ M สีสี tricolor นะครับ หกพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นสีเทาแลมโบ ห้าพันเก้าร้อย นะครับผม ตัวนี้ถ้าดูในคลิปนะครับก็คือไม่สามารถต่อคางได้นะก็คือคางมันตัวนี้ก็คือเขาทำมาเพื่อแบบใช้งานในเมืองจริงๆนะครับเหมาะสำหรับสายสกูตเตอร์ใช้งานในเมืองแล้วก็เขาตีตลาดนี้ด้วยนะครับพวกพวก e-scooter ที่เป็นเหมือนเหมือนนายบอทนะครับที่ยืนขี่ตัวนี้เขาฮิตฮิตในเมืองค่อนข้างเยอะเนาะก็ใช้ใช้งานแบบนั้นก็โอเคสำหรับคนทางนั้นก็มันจะมีที่ห้องที่ห้อยเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วก็น้ำหนักเบาก็ไม่เกะกะเพราะนั้นก็เอาขึ้นรถไฟฟงรถไฟฟ้าได้นะครับผม อืม ใส่เข้าไปนะครับ รู้สึกถึงความกระชับนะครับ แล้วก็ช่วงหูอย่างที่ตะกี้เราจับนะครับ ก็คือรู้สึกได้ว่า ตรงช่วงช่วงหูเนี่ยมันครอบพอดีนะครับ ถ้าถ้าใส่หูฟงหูฟังก็โอเคนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ใส่แว่นนะครับมา ใส่แว่นง่าย ใส่แว่นได้นะครับ แล้วก็ใส่มาอย่างนี้ ใส่รัดคางนะครับ มันจะมีตัวนวมหุ้มใส่รัดคางเรียบร้อยแล้วก็คือรัดเข้าไป ไม่รู้สึกบาดคงบาดคออะไรนะครับ เอาชิวลงมาเท่มากนะครับ เหมือนพวกแนวแบบนักบินน่ะ ใส่กับตัวเวสป้าเท่และหล่อมากนะครับ ทั้งสีล้วนแล้วก็สีลายนะครับ ถ้าลายลายก็สีสันสดใสนะ summer นิดนึง น้ำหนักเบาสุดๆเลยนะครับ ถ้าถามผมนะ เรื่องแว่นกันแดดเนี่ยเขาน่าจะตัดออกเพราะเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักแล้วก็แนว mobility เนี่ยเวลาเขาสี่ขี่รถแบบพวกเวสปงเวสป้าให้ใส่พวกแว่นดำแว่นอะไรเงี้ยมันจะดูเท่กว่านะ แบบนี้ก็โอเค แล้วก็การเปิดปิดแว่นเงี้ย ค่อนข้างโอเค แล้วก็ปิดลงมาถึงตรงนี้เลย จริงๆก็ปิดตาเกือบหมดอะลมต่างๆก็คงตัดออกเรื่องของการออกบงออกแบบมันทำมาค่อนข้างดีแล้วนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ได้สอง step สวยดีนะครับ ไม่เหวี่ยงใส่สบายมากเลยอะ แล้วก็การถอดแก๊ปนะครับ มันจะเป็นเหมือนนิ้วแค่นี้เอง แล้วก็ดึงออกเลยนะครับ หลายอันหลายบางยี่ห้อเนี่ยมันต้องหาหาเชือกหาเชือกอะไรต่างๆเนี่ยนี่ไม่ต้องหาเอามือดันเข้าไปแล้วก็ปุ๊บก็กดออกเลยนะครับ ถามว่าแข็งแรงไหมจริงๆมันก็คือแข็งแรงผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่สีเทาให้ดูด้วย อันนี้แต่สีเทาเนี่ยมันเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ มันก็จะหลวมนะครับ อืม เห็นไหมแต่ใส่ให้ดูสีเฉยๆแหละ อืม สีที่ขายดีก็จะเป็นสีเทาสีขาวสีดำนี่แหละ แล้วก็มีลายลายนี่ก็ยังมีตัวสี tricolor ที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับ ผู้ชมทางบ้านนะครับผม ถามผมนะครับ เป็นหมวกจริงๆผมเคยซื้อพวกหมวกประเภทนี้มาจากหลายๆที่เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยมี Next ใบหนึ่งที่เป็นลักษณะกลมๆอย่างนี้ ซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณ สี่พัน กว่า ห้าพัน นะครับ ซึ่งถามว่าใบนั้นใส่สบายไหม ไม่สบาย ใบนี้ใส่สบายกว่า แล้วก็น้ำหนักใบนั้นก็ไม่ไม่เบา ใบนี้เบากว่า โดยรวมแล้วผมชอบนะ แล้วก็ชิวเห็นไหมชิวมันเป็นสีฟ้าเงี้ย ไม่รู้เห็นไหม เวลาไปตัดกับ ตัวหมวกที่เป็นสีขาวพอดีเนี่ย มันจะเป็นสีฟ้าๆอ่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เรื่องลดเรื่องความเครียดของการ การขับขี่เวลามองแสงจ้าอะไรเงี้ย ก็ตอบโจทย์นะครับ ผมก็ขอฝากตัว Nolan เอ็น สามสิบสี่ ที ตัวนี้ไว้ด้วยละกันนะครับ มีสองสีนะครับ สองลาย สองลาย มีลายอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีตัวนี้มันจะมีสีแดงแล้วก็มีสีดำเขียวอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็มีขายเอาไปบ้างแล้วสำหรับที่โพสต์ไปวันแรกก็คือกระแสค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ปังมากแต่ว่าหลายคนก็ หาหมวกที่มันเหมือนกับว่า มีขายในต่างประเทศ แต่ว่าประเทศไทยไม่เคยมีขาย จริงๆต่างประเทศมันมี innovation อะไรพวกนี้เยอะนะครับ แล้วก็ประเทศไทยก็จริงๆเอาเข้ามาบางอันมันขายไม่ได้ดีมาก มันก็เลิกเอาเข้ามาครับ แต่ถ้าอยากได้หมวกอะไรพวกนี้ก็ลองดูนะครับ ผมก็ลองนำเข้ามาจำหน่ายดูนะครับ ก็ลุ้นๆว่าจะขายดีไหม ส่วนตัวคิดว่าชอบนะครับเลยคิดว่าคนที่ ประเภทที่ซื้อก็จะเป็นพวก Vespa สกูตเตอร์ต่างๆ ที่เล็กเล็กกว่าพวก X-Max T-Max ก็ได้นะครับ ก็คือผมมองว่ามันเอาไว้ใช้ไปขี่ไปทำงานนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยากใช้หมวกที่มันแบบถูกมาก แล้วก็ มีมีกำลังทรัพย์ที่จะพอ spend ประมาณสัก ห้าพัน อะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันตอบโจทย์นะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว Nolan เอ็น สามสิบสี่ ที นะครับผมก็ยังไงถ้าสนใจนะครับลาตัวมีลายนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ หกพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับผมถ้าสนใจก็มีตอนนี้มีไซส์ M L X L มี S บ้างบางลายนะครับผมก็ยังไงสนใจก็ลองติดต่อมาที่ร้านแล้วกันนะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจถ้าชอบรีวิวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ของ bkkspeed ด้วยแล้วกันครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าจะมีหมวกอะไรก็จะมารีบมารีวิวให้นะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ